ไป ไปขายเสื้อผ้าจ้ะ ซื้อข้าวเหนียวหมู ดอกมะล
ไม้อันนี้จะเป็นไม้
ิ
กึ่งแดดกึ่งร่มคือตากแดดเลยไม่ได้นะตากแดดเลยจะตายเพราะใบมันจะไหม้
กล้วยไม้จากกล้วยไม้
คืออยู่ในที่มีแสงเข้าได้แล้วก็หรือว่าแดดครึ่งวันอย่างเงี้ยได้
ดอกเข็ม
ถ้าไปตากแดด นี่นี่ร้อยห้าสิบ ถ้าอย่างเงี้ย เนี่ยห้า จริงๆตาใหญ่ซื้อไปเนี่ย เอาเอาเอาห้าสิบห้าสิบปอขายยิ่งรถ ชอบ
เขือ ต้นมะม่วง ใบกะเพรา กะเพราขาว
แสงเข้าได้แล้วก็หรือว่าแดดครึ่งวันอย่างเงี้ยได้ ถ้าไปตากแดด นี่นี่ร้อยห้าสิบ ถ้าอย่างเงี้ย เนี่ยห้า
หมดแล้วค่ะ ไป
มีมีแต่กุ้งเชียง
ไป หมดแล้ว
หอยหมด
ได้ข้าวมันไก่นะ
ไม่ได้ ไม่น่ารัก
สวัสดีค่ะ ผลไม้ดอกไม้สวยๆ
นี่ก็สวยแต่นี่จะเลื้อยขึ้นไป
เพื่อน ดอกไม้สวยๆมาฝากจ้า
แต่นี่จะแพงนี่ร้อย
ซื้อหมูฝอยไว้ให้ลุงนะ โอ้ยหมดแล้ว อ่าข้ามถนนรอข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ รถวันอาทิตย์นี่รถเยอะมากเลย ไหนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆนี่ก็ต้นนางรัก ต้นมะเขือกำลังออกดอกจ้าเพื่อนๆต้นมะเขือเยอะแยะเลยกำลังออก
ได้ครับถ้าเราตอนนี้ยังเล็กอยู่ปล่อย
ต้นมะม่วง ใบกะเพรา กะเพราขาวไม่ตื่น ไปไปร้อนไป
อันนี้มันอันนี้ไม่ตายนะนี่แถมให้
กลับบ้านแล้ว ไป
อะไรอ่ะ ยี่หร่า อ๋อโอเคได้
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะต้นแตงก็มีต้นโหระพา
ไม่ตายเราเนี่ยไปลงดินก็งามนะ จะลดไปละแต่น้ำมันก็ไหลผ่านหมายถึงว่าอย่าไปแช่
อันนี้พริกกะเหรี่ยงนะเพื่อนๆเม็ดใหญ่ๆนะ เนี่ยมีสะระแหน่ด้วยจ้ะ
ถ้าวันไหนฝนตกโดนเราก็ไม่ต้องรดนะ
ดอกมะล
ไม้อันนี้จะเป็นไม้
ิ
กึ่งแดดกึ่งร่มคือตากแดดเลยไม่ได้นะตากแดดเลยจะตายเพราะใบมันจะไหม้
กล้วยไม้จากกล้วยไม้
คืออยู่ในที่มี
ดอกเข็ม ไป ไปขายเสื้อผ้าจ้ะ
ก่อนไหมคะ
ซื้อข้าวเหนียวหมู
แสงเข้าได้แล้วก็หรือว่าแดดครึ่งวันอย่างเงี้ยได้ ถ้าไปตากแดด นี่นี่ร้อยห้าสิบ ถ้าอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ
มะมะละกอแขกดำมีไหม
แขกดำ แขกดำน่าจะหมดแล้ว
นั่นเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์
สวัสดีค่ะไหนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆนี่ก็ต้นนางรัก ต้นมะเขือกำลังออกดอกจ้าเพื่อนๆต้นมะเขือเยอะแยะเลยกำลังออกผลไม้ดอกไม้สวยๆ
ได้ครับถ้าเราตอนนี้ยังเล็กอยู่ปล่อย นี่ก็สวยแต่นี่จะเลื้อยขึ้นไป
เพื่อน ดอกไม้สวยๆมาฝากจ้า
แต่นี่จะแพง
ต้นมะม่วง ใบกะเพรา กะเพราขาว ต้นมะม่วง ใบกะเพรา กะเพราขาวตะบองเพชรตะบองเพชร
ผักเอามาสอง แล้วก็ยี่หร่าหนึ่ง
ครับผม
คุณนายตื่นสายยัง อ๋อข้ามถนนรอข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ รถวันอาทิตย์นี่รถเยอะมากเลย ดอกจ้าดอกสีม่วงสวยๆ
ถ้าเราพอมันเริ่มโตก็หากระถาง อันนี้เขาจะไม่ชอบน้ำชุ่มนะ
สารพัดจ้ะมีต้น
ถ้าน้ำแฉะมากๆจะรากมันจะเน่า
ต้นถั่วพูก็มี
ใส่น้ำนิดเดียวนะ
หมดแล้วค่ะ ไป
มีมีแต่กุ้งเชียง
ไป หมดแล้ว
หอยหมด
ได้ข้าวมันไก่นะ
ไม่ได้ ไม่น่ารัก
เอาต้นอะไรอ่ะ
ไม่เคย เดี๋ยวนี้
อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวนี้ฮกหลงไม่มีอ่ะ
มีด้วยนั่นด้วยนี่หว่ามี
บอนอยู่ในบ้าน
อ๋อ
แต่เขาเรียกอะไรนะต้น
ไม่ได้มา
อะไรนะ
ยี่หร่าเหรอ
แอนฮอนแลนฮอนแลน
ที่ละ
ทั้งนั้นเลยตอนนี้แขกหรือแขกลวนอยู่ต้นหนึ่งแขกลวนก็คือตำมะละกอส้มตำ
ฮกหลงไม่มีอ่ะคอยก็หมดแล้วน้ำกระจก
ช้างแดง
ต้นแตงก็มีต้นโหระพา อันนี้พริกกะเหรี่ยงนะเพื่อนๆเม็ดใหญ่ๆนะ
มันลดไปละแต่น้ำมันก็ไหลผ่านหมายถึงว่าอย่าไปแช่
เนี่ยมีสะระแหน่ด้วยนะจ๊ะ
ถ้าเราใช้ฝนตกโดนเราก็ไม่ต้องลด
อ๋อข้ามถนนรอข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ รถวันอาทิตย์นี่รถเยอะมากเลย ต้นแตงก็มีต้นโหระพา อันนี้พริกกะเหรี่ยงนะเพื่อนๆเม็ดใหญ่ๆนะ
มันลดไปละแต่น้ำมันก็ไหลผ่านหมายถึงว่าอย่าไปแช่
เนี่ยมีสะระแหน่ด้วยนะจ๊ะ
ถ้าเราใช้ฝนตกโดนเราก็ไม่ต้องลด
ไหนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆนี่ก็ต้นนางรัก ต้นมะเขือกำลังออกดอกจ้าเพื่อน
นี่มันก็ปลูกในกระถางเหมือนกัน
ได้ครับถ้าเราตอนนี้มันยังเล็กอยู่ปล่อยมันแค่เนี้ย
ๆต้นมะเขือเยอะแยะเลยกำลังออกสวัสดีค่ะตะบองเพชรจ้ะตะบองเพชร
ผักเอามาสอง แล้วก็ยี่หร่าหนึ่ง
ครับผม
คุณนายตื่นสายยังมีกะเพราแดงด้วยจ้ะกะเพราแดง
อันนี้ช้างแดง
<coughs> ร้อง
ครับขอบคุณนะครับแอนฮอนแลนฮอนแลน
โอ้โอ้โอ้
ที่ละ
ทั้งนั้นเลยตอนนี้แขกหรือแขกลวนอยู่ต้นหนึ่งแขกลวนก็คือตำมะละกอส้มตำ
ฮกหลงไม่มีอ่ะ
แอนฮอนแลนฮอนแลน
ที่ละ
ทั้งนั้นเลยตอนนี้แขกหรือแขกลวนอยู่ต้นหนึ่งแขกลวนก็คือตำมะละกอส้มตำ
ฮกหลงไม่มีอ่ะ ดอกมะล
เป็นไม้อันนี้จะเป็นไม้
ิ
กึ่งแดดกึ่งร่มคือตากแดดเลยไม่ได้นะตากแดดเลยจะตายเพราะใบมันจะไหม้
กล้วยไม้จากกล้วยไม้
คืออยู่ในที่
ดอกเข็มสวัสดีค่ะ ซื้อหมูฝอยไว้ให้ลุงนะ โอ้ยหมดแล้ว ไม่ตื่น ไปไปร้อนไป
อันนี้มันอันนี้ไม่ตายนะนี่แถมให้
กลับบ้านแล้ว ไป
อะไรอ่ะ
ยี่หร่า
อ๋อโอเคได้
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ไม่ตายแล้วเนี่ยไปลงดินก็งามนะ
ไปขายเสื้อผ้าจ้ะ ซื้อข้าวเหนียวหมูฝอยก็หมดแล้วนะจ๊ะ
ช้างแดง
ไปขายเสื้อผ้าจ้ะ ซื้อข้าวเหนียวหมูดอกจ้าดอกสีม่วงสวย
ถ้าเราพอมันเริ่มโตก็หากระถาง อันนี้เขาจะไม่ชอบน้ำชุ่มนะ
ๆสารพัดจ้ะมีต้น
ถ้าน้ำแฉะมากๆจะราก
ต้นถั่วพูก็มี
นิดเดียวนะ
ไม่ตื่น ไปไปร้อนไป
อันนี้มันอันนี้ไม่ตายนะนี่แถมให้
กลับบ้านแล้ว ไป
อะไรอ่ะ
ยี่หลา
อ๋อโอเคได้
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ไม่ตายเราเนี่ยไปลงดินก็งามนะ
มันมันละคอแขกดำมีไหม
แขกดำ แขกดำน่าจะหมดแล้ว
อันนั้นเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์
สวัสดีค่ะ ไปขายเสื้อผ้าจ้ะ ซื้อข้าวเหนียวหมู ดอกมะล
ไม้อันนี้จะเป็นไม้
ิ
กึ่งแดดกึ่งร่มคือตากแดดเลยไม่ได้นะตากแดดเลยจะตายเพราะใบมันจะไหม้
กล้วยไม้จากกล้วยไม้
คืออยู่ใน
ดอกเข็มดอกจ้าดอกสีม่วงสวยๆ
ถ้าเราพอมันเริ่มโตก็ อันนี้เขาจะไม่ชอบน้ำชุ่มนะ
สารพัดจ้ะ
ถ้าน้ำแฉะมากๆจะราก
มีต้น ต้นถั่วพูก็มี
นิดเดียวนะ
ต้นแตงก็มีต้นโหระพา
ก็ลดไปละแต่น้ำมันก็ไหลผ่านหมายถึงว่าอย่าไปแช่
อันนี้พริกกะเหรี่ยงนะเพื่อนๆเม็ดใหญ่ๆนะ เนี่ยมีสะระแหน่ด้วยนะจ๊ะ
ถ้าวันไหนฝนตกโดนเราก็ไม่ต้องรด จริงๆตาใหญ่ซื้อไปเนี่ย เอาเอาเอาห้าสิบห้าสิบฟองขายยังหมด ไม่ชอบ
เขือ ต้นมะม่วง ใบกะเพรา กะเพราขาวต้นแตงก็มีต้นโหระพา อันนี้พริกกะเหรี่ยงนะเพื่อนๆเม็ดใหญ่ๆนะ
ก็ลดไปละแต่น้ำมันก็ไหลผ่านหมายถึงว่าอย่าไปแช่
เนี่ยมีสะระแหน่ด้วยนะจ๊ะ
ถ้าวันไหนฝนตกโดนเราก็ไม่ต้องรด
ต้นแตงก็มีต้นโหระพา อันนี้พริกกะเหรี่ยงนะเพื่อนๆเม็ดใหญ่ๆนะ
ก็ลดไปละแต่น้ำมันก็ไหลผ่านหมายถึงว่าอย่าไปแช่
เนี่ยมีสะระแหน่ด้วยนะจ๊ะ
ถ้าวันไหนฝนตกโดนเราก็ไม่ต้องรด
ดอกมะล
ไม้อันนี้จะเป็นไม้
ิ
กึ่งแดดกึ่งร่มคือตากแดดเลยไม่ได้นะตากแดดเลยจะตายเพราะใบมันจะไหม้
กล้วยไม้จากกล้วยไม้
คืออยู่ใน
ดอกเข็ม
จริงๆตาใหญ่ซื้อไปเนี่ย เอาเอาเอาห้าสิบห้าสิบฟองขายยังหมด ไม่ชอบ
ไม่เคย
ต้นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้
อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวนี้ฮกหลงไม่มีอ่ะ
มีด้วยนั่นด้วยนี่หว่ามี
บอนอยู่ในบ้าน
อ๋อ
แต่เขาเรียกอะไรนะ
มาดาม
อะไรนะ
ต้นยี่หร่าเหรอ
ดอกมะล
ไม้อันนี้จะเป็นไม้
ิ
กึ่งแดดกึ่งร่มคือตากแดดเลยไม่ได้นะตากแดดเลยจะตายเพราะใบมันจะไหม้
กล้วยไม้จากกล้วยไม้
คืออยู่ใน
ดอกเข็ม ต้นมะม่วง ใบกะเพรา กะเพราขาว ไม่เคย
ต้นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้
อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวนี้ฮกหลงไม่มีอ่ะ
มีด้วยนั่นด้วยนี่หว่ามี
บอนอยู่ในบ้าน
อ๋อ
แต่เขาเรียกอะไรนะต้น
มาดาม
อะไรนะ
ยี่หร่าเหรอ
หมดแล้วค่ะ ไป
มีมีแต่กุ้งเชียง
ไป หมดแล้ว
หอยหมด
ได้ข้าวมันไก่นะ
ไม่ได้ ไม่น่ารัก
คอยก็หมดแล้วนั่นก็จบ
ทางแดง
ไหนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆนี่ก็ต้นนางรักต้นมะเขือกำลังออกดอกจ้าเพื่อนๆต้นมะเขือเยอะแยะเลยกำลังออก
อันนี้มันก็ปลูกในกระถางนี้ได้ ได้ครับถ้าเราตอนนี้ยังไม่ปลูกปล่อย
มะมะละกอแขกดำมีไหม
แขกดำ แขกดำน่าจะหมดแล้ว
น่าจะ